สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแม่เหมียวนะคะ ทักทายเช้าวันที่ 19 กันยายน 2567 นะคะ ตะกี้ก็นับมื้ออยู่ 19 20 21 ว่าสิฮอดมื้อที่เพิ่นเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นเพิ่นประกาศโตมื้อคืน มันก็เลื่อนเนาะ เป็นวันที่เท่าไหร่ล่ะ 23 บ่ หรือวันที่เท่าไหร่เนาะ ครูก็บ่แน่ใจตัวเลขเลย มันลืมละนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเตรียมการ ช่วงนี้ก็มีฝนตกพายุเข้าเนาะค่ะ เพื่อไปแสดงมาผัดสิจั่งใดล่ะ สิเฮ็ดให้บ่ม่วนเนาะ บ่ม่วน บ่ม่วนนะคะ ทักทายยามเช้าเว้ากันนะคะ ก่อนไปทำงาน ก็ดีใจนำทางศิลปินเพิ่นหลายๆ คนเนาะ ที่มีส่วนร่วมในการบริจาคให้กับผู้ประสบอุทกภัย ทางภาคเหนือแหน่ ทางภาคอีสานแหน่เนาะ ทางสาวน้อยมันก็ฮ้องเพลง มันบ่ฮ้องเพลงจัดคอนเสิร์ตนะคะ เฮ็ดหยังก็กลุ่มไลฟ์สด <coughs> นะคะ แล้วก็พ่อๆ แม่เอฟซีเข้าไปบริจาคสมทบร่วมกัน ในขณะเดียวกันทางน้องฮักแพง น้องโซเฟีย น้องก้อยแม่นบ่คะ แล้วก็อีกหลายๆ คนที่ครูบ่ได้เอ่ยกล่าวเนาะ ก็มาฮ้องเพลงนะคะ ฮ้องเพลงรับบริจาคสมทบทุนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเช่นเดียวกัน แต่ก็ดีใจได้เนาะที่ว่าน้องๆ เพิ่น ศิลปินเพิ่นได้เสียสละเพื่อส่วนรวมเนาะค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดี เฮามีความรู้ความสามารถในทางอะไร ทางการแสดงนะคะ เฮาก็ไปแสดงเนาะ มีคนนั้นนี่มาเบิ่งมาชม ก็มีคนเชิญชวน ครูสิเว้าให้ฟังเด้อว่าการรับบริจาคนี่มันก็จะเป็น คันบ่มีผู้ก่อตั้งขึ้นมานี่ ก็สิบ่มีคนเห็นเนาะ บางคนนี่ตั้งใจว่า เอ๊ะ จะไปบริจาคตรงใด เฮ็ดตรงใดเนาะ สิบริจาคไสเนาะ มีเงินก็บ่หลายจั่งซี้นะคะ อยากร่วมกิจกรรมเฮ็ดจั่งใดเนาะ ถ้าเกิดมีกิจกรรมแบบนี้เขาก็สามารถที่จะโอนเข้าไป หรือว่าเอาสิ่งของไปให้นะคะ อย่างคุณครูก็เฮ็ดนำกันกับพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีคุณครูตอนไลฟ์สดว่า เออ ผมมีเงินหน่อย ยายมีเงินบ่หลาย อยากจะสมทบในการช่วยเหลือคนประสบภัยเล็กๆ น้อยๆ ร่วมกัน มื้อวานเนี่ยก็ไปมอบให้ทางกู้ภัยกาฬสินธุ์เนาะค่ะ อโศกเนาะค่ะ ของอโศก จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ไปสมทบเพิ่น ถือว่าบ่ได้หลายแฮงนะ 2,500 บาทเนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่หลาย แต่ว่ามันก็เป็นความตั้งใจที่เฮาเอาไปมอบให้เพิ่น เงินเล็กๆ น้อยๆ ส่วนนี้ก็คือการต่อชีวิต การให้ความช่วยเหลือเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่เฮาเฮ็ดร่วมกัน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวในช่วงระยะเวลานี้ผู้ใดจะสมทบหรือจะร่วมบริจาคผ่านไปทางพุ้นบ่สะดวกก็ผ่านมาทางคุณครูก็ได้นะคะ คุณครูก็รับร่วมบริจาค จริงๆ คุณครูก็เมื่อก่อนก็บริจาคไปทางอื่นเนาะค่ะ บัดนี้ก็มีหลายๆ คนว่า เอ้า อยากบริจาคเด้คุณครู ว่าซั่นน่ะ ร่วมกันมาก็ถือว่าเป็นสิ่งดี ดีใจนำคนที่มีส่วนร่วมในการทำ ครูยังภาคภูมิใจในตัวเจ้าของเองเลยค่ะ ว่าอย่างน้อยเฮาก็ได้เป็นจิตอาสา ได้ช่วยเหลือคนที่เพิ่นลำบากอยู่ ณ เวลานี้ก็ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ <coughs> อย่างน้องโซเฟียนี่ น้องฮักแพงจั่งซี้ เข้าไปได้มีส่วนร่วมตรงนี้ เฮาก็ถือว่าเฮาต้องมีจิตอาสานะ ในอนาคตก็คือต้องอาศัยความหยังก็ ความคิด แนวความคิดแบบนี้ เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เพิ่นเนาะ ในอนาคตก็คือเป็นผู้นำ หยังก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องอยู่ในสังคม ที่ได้เป็นผู้นำในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ คุณครูนี่เป็นคุณครูนี่ พยายามที่จะถ่ายทอดแนวความคิดของเจ้าของสิ่งดีๆ เนี่ย อิหยังให้กับผู้นั้นให้กับผู้นี้ เพื่อหยัง เพื่อเพิ่นสิเอาไปต่อยอดต่อเติม เติมเต็มในวันข้างหน้า เมื่อเพิ่นเติบใหญ่ เพื่อเพิ่นมีความพร้อมนะคะ อย่างอุ๋งอิ๋งมันก็เว้า เห็นบ่ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจผู้ประสบภัย มันก็เป็นสิ่งดีๆ นะคะ ก็ต้องให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันบ่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆ ช่วงนี้คุณครูก็เฮ็ดจิตอาสาค่อนข้างหลายเนาะ ซอยประสบภัยแหน่ มื้อวานนี่ก็ <laughs> เฮ็ดผลงานเพลงหนึ่งของมุกวรพงษ์ มันแต่งให้โรงเรียนบ้านเกิดนะคะ มีอันหมู่ ผอ.แต่ เพิ่นเป็น ผอ. โรงเรียนบ้านเกิดนะคะ กลับมารับตำแหน่งในบ้านเกิดเจ้าของ มุกวรพงษ์ก็เลยได้แต่งเพลงโรงเรียนบ้านฮ่องแซงให้กับโรงเรียน คุณครูก็เลยจิตอาสาคือกัน เอา MV ก็บ่ได้ไปถ่ายดอก ก็เอาภาพต่างๆ ที่เพิ่นมีในเฟซบุ๊ก ในหั้นในนี่แหน่ ก็เอาภาพลงไป <laughs> ก็อยากให้สนับสนุนกับทางหมู่บ้าน ทางชุมชน เฮาก็เฮ็ดได้เล็กๆ น้อยๆ จากที่เฮามีความรู้ความสามารถ บ่ได้คิดค่าอิหยังดอกเนาะค่ะ ก็คือเฮ็ดได้ก็คือเฮ็ดให้ คุณครูบ่ได้เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนั่นดอกนะคะ แต่ว่าฮู้จักกันกับ ผอ. แต่ <laughs> เพิ่นเป็นหมู่กันกับมุกวรพงษ์จั่งซี้นะคะ ก็เลยจิตอาสาเฮ็ดให้ เพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้เวลามีเจ้านายมาตรวจมาเยี่ยมมายาม อย่างน้อยก็เฮ็ดให้เพลงที่เพิ่นแต่งมานะ ดีขึ้นม่วนขึ้นกว่าเก่านะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วพวกเฮาก็เฮ็ดจิตอาสาในการเฮ็ดจุดเดี๋ยวนี้ เพราะว่าความรู้ความสามารถที่พอมีอยู่ก็แบ่งปันไปให้หลายๆ โรงเรียนนะคะ แต่งให้โรงเรียนบ้านเกิด โรงเรียน ซค เนี่ย โรงเรียนหยังก็ ฮ่องแซงวิทยาคม โรงเรียนมัธยมนี่ก็มุกวรพงษ์ก็แต่งไปตั้งแต่ตอนงานผ้าป่างานหยังก็สองเพลงสามเพลงนะคะ ยังอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนชุมชนฮ่องแซงวิทยา เป็นโรงเรียนเก่า ครูแม่เหมียวเป็นศิษย์เก่า มุกวรพงษ์เป็นศิษย์เก่า แต่ว่าก็เดี๋ยวจั่งใดจั่งหาจังหวะและโอกาสแต่งให้ เพราะฉะนั้นการเป็นจิตอาสาเฮาสามารถทำได้ตามความสามารถของเฮา ไผฮ้องเพลงเก่งก็ไปฮ้องเพลง ไผเว้าเก่งก็ไปเว้าเอา เขียนเพลงแต่งเพลงอย่างครูเฮ็ดได้ ไผเฮ็ดหยังบ่ได้ บ่มีเงิน บ่มีเงิน บ่มีปัจจัยหลาย ก็ใช้แฮง ใช้กำลังไปเฮ็ดนำกันก็แล้วกันเนาะ เอาฟังเพลงโรงเรียนบ้านฮ่องแซงเบิ่งดูล่ะค่ะ ว่าเป็นแบบใด ครูมุกแต่ง ครูแม่เหมียวเฮ็ดคลิปประกอบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ให้กำลังใจคนที่ประสบภัยอยู่ แล้วก็ให้ทุกคนคิดดีทำดี มีจิตอาสาร่วมกันนะคะ ทักทายไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บชโรงเรียนบ้านห้องแซง ตั้งอยู่บนแหล่งชุมชนคนผู้ไทย นำวิชาการเรียนดีมีวินัย ใส่ใจใฝ่เรียนรู้ผู้คุณธรรม ลูกสีเหลืองเขียวเราเข้มข้น คุณครูและชุมชนมาช่วยค้ำ เศรษฐกิจพอเพียงเราน้อมนำ พร้อมจัดทำสิ่งแวดล้อมให้ดูดี วิชาการนำไกลให้ล้ำเลิศ เป็นบ่อเกิดความเจริญในวันนี้ นักเรียนก็สะอาดมารยาทดี ผู้บริหารมีศีลธรรมประจำใจ สังกัดสพปยโสธร เขต 2ไม่หยุดหย่อนพร้อมก้าวไป อนุบาลและประถมมาเรียนได้ โรงเรียนดีในดวงใจใครทุกคน บชโรงเรียนบ้านห้องแซง ตั้งอยู่บนแหล่งชุมชนคนผู้ไทย นำวิชาการเรียนดีมีวินัย ใส่ใจใฝ่เรียนรู้ผู้คุณธรรม ลูกสีเหลืองเขียวเราเข้มข้น คุณครูและชุมชนมาช่วยค้ำ เศรษฐกิจพอเพียงเราน้อมนำ พร้อมจัดทำสิ่งแวดล้อมให้ดูดี วิชาการนำไกลให้ล้ำเลิศ เป็นบ่อเกิดความเจริญในวันนี้ นักเรียนก็สะอาดมารยาทดี ผู้บริหารมีศีลธรรมประจำใจ สังกัดสพปยโสธร เขต 2ไม่หยุดหย่อนพร้อมก้าวไป อนุบาลและประถมมาเรียนได้ โรงเรียนดีในดวงใจใครทุกคน